ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Britania Home Story นะครับ หลังจากที่ผมโจอี้พาคุณผู้ชมไปดูโครงการ Britania หลายโครงการที่น่าสนใจแล้ว วันนี้ผมพามาดูอีกหนึ่งโครงการครับ ตั้งอยู่ที่ถนนสายไหม มีชื่อโครงการว่า Britania สายไหมคูคตสเตชันนะครับ ในโครงการนี้เนี่ยจะมีบ้านด้วยกันถึง สอง แบบเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าพรีเมียมยังไง บ้านเนี่ยจะมีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับคนที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวแต่งงานใหม่หรือว่ากำลังมีครอบครัวนะครับสำหรับวัยรุ่นเลยเปลี่ยนจากผู้เช่ามาเป็นเจ้าของบ้านนะครับซึ่งทำเลที่ตั้งของโครงการนี้เนี่ยน่าสนใจมากครับเพราะว่าตั้งอยู่ที่ถนนสายไหมสามารถเดินทางออกไปสู่สถานที่ต่างๆ หรือว่าเชื่อมต่อถนนใหญ่ๆ และก็มีห้างสรรพสินค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเซียรังสิตหรือว่าโรงพยาบาลสินแพทย์โรงพยาบาลสายไหมและโครงการเนี่ยก็ใกล้กับสนามบินดอนเมืองมากๆ เหมาะกับคนที่ชอบเดินทางไปเที่ยวไปต่างจังหวัด และก็ยังใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคตสเตชันห่างจากโครงการเนี่ยเพียงแค่ สอง กิโลเมตร หรือว่าเดินทาง สาม นาทีเท่านั้นก็ถึงแล้วนะครับและในย่านถนนสายไหมแห่งนี้เนี่ยก็จะมีทั้งตลาดสามารถซื้อของมีของกินตลอดเวลาเลย และในอนาคตได้ข่าวมาว่าฝั่งตรงข้ามโครงการ จะเปิด community mall นั่นหมายความว่าในย่านๆแห่งนี้เนี่ยก็จะมีแหล่งอำนวยความสะดวกที่คุณผู้ชมเนี่ยอยู่แล้วก็จะได้รับความสะดวกสบายอย่างมากเลยล่ะครับก่อนที่ผมจะพาไปดูบ้านแบบโมตันและก็แบบเบอร์วิกผมจะขอพาไปดูคลับเฮาส์ของที่นี่ก่อนว่าจะสวยขนาดไหนไปเลยครับ พอเดินมาถึงคลับเฮาส์นะครับสิ่งแรกที่คุณผู้ชมจะเจอก็คือสระว่ายน้ำแบบสระเกลือด้านหน้านี้ใหญ่โตสวยงามอ่าแล้วมองขึ้นไปชั้น สอง ก็จะมีฟิตเนสมีห้องโถงส่วนกลางเอาไว้รับรองแขกเดี๋ยวไปดูความสวยงามข้างในของโครงการกันครับ เฮ้ยทำไมมันมืดจังเลยอ่ะอ๋อผมลืมถอดแว่นแล้วที่นี่พอเข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะพบเลยก็คือหลังคาสูงมากมันให้ความรู้สึกใหญ่โตโอ่อ่ามากครับเหมาะกับการที่เรามานั่งเล่นกับแขกที่จะมาเยี่ยมบ้านเราแล้วบางทีเนี่ยเราไม่อยากให้เข้าไปในส่วนของบ้านเราแล้วก็นัดแขกของเราเนี่ยก็มาพูดคุยตรงนี้ได้นอกจากนี้เนี่ยในตัวคลับเฮาส์ก็จะมีโซนที่เรียกว่าห้อง Kids Room นะครับก็จะเป็นห้องที่เด็กๆเนี่ยสามารถมาอยู่รวมกันในหมู่บ้านเล่นกันได้เป็น community เล็กๆเลยนี่มีสไลเดอร์เอาใจน้องๆแต่ว่าผู้ใหญ่อย่างผมเนี่ยก็ชอบนะถ้าบางทีเดินมาแล้วเด็กไม่อยู่เราก็แอบเล่นได้ โอ้โห มันลื่นเหมือนกันนะแต่ว่าไม่อันตรายเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสูงมากนี่ก็จะมีโต๊ะนักเรียนสำหรับเด็กๆมาจองห้องนี้เรียนพิเศษได้ก็คุณครูก็มาสอนตัวต่อตัวในห้องนี้ได้นะครับเอาละผมพาดูชั้นแรกของคลับเฮาส์ไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาลงบันไดเลื่อนไปดูข้างบนชั้นสองอ่ะงงแล้วสิมันคืออะไรข้างบนเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า pantry room นะครับหรือว่า function room นั่นเองทั้งปาร์ตี้พูดคุย hang out เดี๋ยวจะดูกันว่าเป็นยังไงลงบันไดเลื่อนก่อนครับ เอ้ยไม่ได้ขึ้นลิฟต์นี่หว่า อันนี้เป็นการขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ผมพาขึ้นมาส่วนชั้น สอง ของตัวคลับเฮาส์อย่างที่บอกว่าห้องนี้เนี่ยเป็น function room ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วน pantry นะครับ ก็คือสามารถมาจัดเลี้ยงได้ มีไมโครเวฟให้ มีอ่างล้างมือ แล้วก็หาเชฟหรือว่าคนที่เป็นแม่มงแม่บ้านนะมาช่วยเราจัดอาหาร เสิร์ฟให้กับแขกเราจริงๆแล้วเนี่ยเขาวางโต๊ะให้ประมาณ สาม โต๊ะก็คือนั่งได้แยกกัน แต่ว่าผมมองว่าถ้าเราเอาโต๊ะมาชนกันต่อกันยาวๆเนี่ยก็เป็นปาร์ตี้ขนาดใหญ่ได้เลย แล้วก็มองลงไปก็จะเห็นวิวด้านล่าง ซึ่งเป็นห้องโถงของคลับเฮาส์ใหญ่โตมาก นอกจากฟิตเนสแล้วที่นี่ก็ยังมีโยคะ room อีกด้วย ไปดูกันเลยไป มาถึงแล้วฮะโยคะ room อ่าพอเข้ามานะไฮไลท์ของเขาก็คือล็อกเกอร์เอาไว้เก็บของของสมาชิกได้ วิวว้าวมาก เพราะว่ามองลงไปด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสระน้ำเกลือ ซึ่งลูกบ้านก็จะมาว่ายน้ำตรงนี้เราออกกำลังกายมองไปเห็นวิวสระว่ายน้ำสวยจริงๆ พอมองไปส่วนด้านหน้าของห้องโยคะเนี่ยก็จะมีเหมือนทีวี ซึ่งเราสามารถเปิดเป็นคลาสย่อมๆ ดูพวกวิดีโอออกกำลังกายต่างๆใน YouTube แล้วก็ออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลย แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบกระจกสะท้อน ซึ่งเราก็จะมองเห็นตัวเอง ก็จะทำให้ห้องนี้ดูกว้างขึ้น แล้วก็แสงก็เข้ามาไปดูอีกห้องนึง นี่ฮะ เป็นฟิตเนสจริงจังเลยนะครับ เรานี่ไม่ต้องไปเสียตังค์ตามห้างสรรพสินค้า เราก็สามารถมาเล่นฟิตเนส ซึ่งมีเครื่องฟังก์ชันต่างๆ ครบทุกส่วนในร่างกาย อย่างที่ผมเล่นเมื่อกี้ก็จะเป็นส่วนของ chest อกด้านข้าง ซึ่งปกติแล้วหมู่บ้านหรือโครงการต่างๆ ก็จะไม่ค่อยมีเครื่องแบบนี้ เพราะมันจะเป็นเครื่องขนาดใหญ่แล้วมีต้นทุนราคาสูง ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วน free weight มีสูงสุดเนี่ย ยี่สิบห้า กิโลกรัม มีลู่วิ่งให้ มีการปั่นจักรยานหรือว่า cardio ฟิตเนสที่นี่มีครบเลย ส่วนคลับเฮาส์น่าสนใจขนาดนี้แล้ว แบบบ้านที่วันนี้ผมจะพาไปดูจะมีทั้งหมด สอง แบบ ก็คือแบบโบตันและก็แบบเบอร์วิกจะเป็นบ้านพรีเมียมทาวน์โฮมสอง type ด้วยกัน แต่ว่าความแตกต่างของที่นี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกัน ไปกันเลยครับ อย่างที่ผมโจอี้ได้บอกไปนะครับว่าจะพามาดูบ้านทั้งสองแบบของโครงการนี้แบบโบตันและก็แบบเบอร์วิกแบบแรกที่พามาดูเรียกว่าแบบเบอร์วิกนะครับทั้งสองแบบจะมีความเหมือนก็คือพื้นที่จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร บนที่ดิน สิบแปดจุดเจ็ด ตารางวานะครับบ้านแบบเบอร์วิกที่พามาดูหลังแรกนี้จะมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำและ สอง ที่จอดรถนะครับด้านบนเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนและข้างล่างจะมี หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์แต่จะมีพื้นที่เท่ากันเลยทั้งสองแบบเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่าจะมีความแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้างไปดูกันครับ พอเดินมาเจอสิ่งแรกนะครับก็จะเจอกับ digital door lock ที่เขาจัดให้กับทุกบ้านหลังนี้เลยนี่ก็จะเปิดเข้ามาเจอห้องโถงเลยโอ้ พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็จะมีความกว้างขวางเราสามารถวางโซฟานั่งได้สามคนมองทีวีได้แบบพอดิบพอดีในบ้านเนี่ยก็จะมีกล้องวงจรปิดให้บริเวณโถงบ้านกับตัวโรงจอดรถนะครับและอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนด้วยกันก็คือสามห้องนอนชั้นสองและหนึ่งห้องอเนกประสงค์หรือที่บางคนเขาชอบเรียกว่า passion room นะครับซึ่งจริงแล้วเราอาจจะไม่ทำเป็นห้องนอนก็ได้เราเปลี่ยนเป็นห้องอ่านหนังสือหรือว่าห้องนี้ที่บ้านตัวอย่างเซตมาจะเป็นห้องสำหรับพี่ๆช่างภาพจะเป็นสตูดิโอเล็กๆมีการวางกล้องวางฟิล์มอะไรแบบนี้ สนใจไหมครับ ซื้อซื้อหน่อยไหมครับพี่ เอาเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย ราคาดีมากเลยนะ ราคาดีมากจริงๆ ผมไม่ได้อะไรเลยเนี่ย แต่ผมอยากขายจริง เพราะว่ามาดูแล้วโครงการดีจริง ลูกค้าครับผมน่ารักไหมครับ <laughs> เดี๋ยวผมพามาดู นี่พอเดินออกมาข้างหน้าครับ ก็จะเจอกับโต๊ะทานข้าว ซึ่งนั่งกันได้ สี่ คนในครอบครัวพอดิบพอดีเลย จะมีโซนซึ่งเป็น pantry นะครับ ก็เป็นครัวเหมือนครัวฝรั่ง มีอ่างล้างมือ ส่วนด้านหลังเนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นไฮไลท์เลย เพราะว่าจะทะลุไปออกเป็นครัวไทย นี่ฮะ นี่คือเคาน์เตอร์ครัวไทยนะครับ ทางโครงการเซตมาให้ว่าแม้ว่าเราจะวางเคาน์เตอร์ไว้ทั้งสองฝั่งแล้ว แต่ในห้องครัวก็ยังมีพื้นที่สำหรับเดิน หรือว่ายืนกัน สองสามคนก็สบายๆเลย ตรงนี้เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ปูนที่ทางโครงการเนี่ยเขาจะเซตให้ลูกบ้านทุกหลังมาแบบนี้เลย แล้วก็สามารถวาง sink หรือว่าใส่ตัวเตาไฟฟ้า เตาแก๊สอะไรเข้าไปเพิ่มเติมได้เลย นี่คือความใหญ่ของห้องครัวที่เขาลงเข็มไว้ให้ ต่อเติมมีหลังคาแข็งแรงไม่ต้องห่วงเลย เอาละเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ โอ้โห ลิฟต์สั่นมาก ถึงแล้วครับ นี่คือเรียกว่า Master Bedroom นะครับ Master Bedroom ของบ้านแบบเบอร์วิกก็จะอยู่โซนด้านหน้า ก็จะเห็นด้านหน้าของตัวบ้านเลย นี่คือพรีเมียมทาวน์โฮมนะครับ ซึ่งห้องแบบนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเลย เอาไว้แต่งตัวอาบน้ำสะดวกสบายเลย แต่นอกจากนี้ห้องนี้เนี่ยเขาตั้งใจว่าจะเป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีครอบครัวเล็กๆน่ารัก มีลูกสักสองคนลูกสาวลูกชาย นี่ก็จะเป็นห้องของลูกชาย ห้องนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีห้องน้ำในตัว แต่ว่าจะมีห้องน้ำส่วนกลางให้ใช้ ห้องนี้ก็จะมีขนาดที่วางเตียงได้ประมาณ สามจุดห้า ฟุตก็สบายๆ เซตเป็นห้องส่วนตัวได้เลย นี่เป็นอีกหนึ่งห้องนี่เด็กๆ น่าจะชอบ เป็นพรีเมียมทาวน์โฮมที่ราคาน่ารัก แต่ว่ามีห้องเยอะมากแล้วก็มีพื้นที่เยอะมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ บริเวณชั้น สอง ซึ่งอย่างที่เล่าไปว่ามีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องน้ำในตัว Master Bedroom แล้วก็จะมี หนึ่ง ห้องน้ำตรงโถงทางเดิน ให้เป็นใช้ส่วนกลางของบริเวณบ้าน ตัวห้องนี้เนี่ยก็จะอยู่ติดกับห้อง Master Bedroom หรือว่าห้องคุณพ่อคุณแม่ ก็จะเห็นด้านหน้าบริเวณบ้านสวยเลย ด้วยความที่ห้องมันดูเพดานสูงทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้น แล้วก็มีแสงจากธรรมชาติลอดเข้ามา มันเลยได้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายครับ ดูบ้านแบบเบอร์วิกไปแล้วครับ ผมจะพาไปดูบ้านแบบโมตันกันบ้าง แต่ก่อนจะไป ผมจะเช็คให้ดูว่าบันไดของเขาเนี่ยมันไม่มีเสียงเลย เพราะว่าเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก และแน่นอนทำไมผมถึงกล้ายืนพูดตรงบันได เพราะว่าตรงพื้นของเขาเนี่ยจะมีเซาะร่องกันลื่นนะฮะ ซึ่งมันเป็นมาตรฐานแบบนี้ทุกโครงการของบริทาเนีย ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นลงให้ดูว่าไม่ลื่นจริงๆ แม้ว่าจะใส่ถุงเท้า เห็นไหมว่าไม่มีเสียงจริงๆ ถ้าปกติแล้วบ้านหลังอื่นเนี่ยเวลาวิ่งขึ้นวิ่งลงก็จะตึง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 พ่อแม่ด่าตายเลยเนี่ย แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยวิ่งไปเถอะครับ ไม่เสียงดังแน่นอน เดี๋ยวไปดูบ้านแบบโมตันกันไป อุ้ยมาเลยครับเนี่ยนี่มันพื้นที่ส่วนตัวของผมนะครับ แน่นอนครับบริทาเนียเขาคิดมาแล้วว่าเวลาที่เราอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเรามีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเล่นอยู่ด้วยตลอดเวลา คนที่ชอบติดสมาร์ทโฟนบางทีเนี่ยแบตเตอรี่หมดทำยังไงครับ โครงการของเขาเนี่ยจะมีปลั๊กอยู่ในห้องน้ำซึ่งก็จะมีกรอบกันน้ำไว้ เปิดขึ้นมาจะเจอกับพอร์ต ยู เอส บี แบบนี้ เราก็สามารถชาร์จสมาร์ทโฟนของเรานั่งคิดงานทำงานสบายๆไม่ต้องกลัวว่าแบตเตอรี่จะหมดเลยแหละครับสะดวกจริงๆบริทาเนียเขาคิดมาแล้วครับ นี่คือห้อง Master Bedroom นะครับของบ้านแบบโมตันซึ่ง Master Bedroom ห้องนี้เนี่ยมีความกว้างขวางสูงโปร่งมาก แล้วก็หน้าต่างเยอะแบบที่ไฮไลท์โครงการเขาต้องการให้บ้านเนี่ยมันมีความสว่างของแสงธรรมชาติเข้ามา Master Bedroom จะมีทั้งหมด สอง ห้องบริเวณชั้น สอง นะครับจะมีห้องน้ำในตัวทั้ง สอง ห้องเลย กระโปรงกระเป๋าก็ไม่เอาไปใส่หมวกสักหน่อย แต่งหน้าด้วยครับเผชิญโลกกว้างแล้วเราไปทำงานกันเถอะครับ แต่ก่อนที่จะไปทำงาน ผมจะขออนุญาตพาไปดู Master Bedroom อีกห้องกันเลยครับ ผมชอบห้องนี้มาก เพราะว่าห้องนี้เนี่ยจะมี walk-in closet เบาๆ อยู่นี่ วางตู้เสื้อผ้าของ accessory ต่างๆ ของสาวๆ ที่ชอบนะฮะ จริงๆ วางโต๊ะเครื่องแป้งอะไรตรงนี้นั่งแต่งนงแต่งหน้ากระจงกระจก ก็ทำให้ห้องดูกว้างขึ้น เป็นไงครับ Master Bedroom ห้องนี้กว้างขวาง โอ อา ให้ความรู้สึก British แบบอังกฤษมากๆเลยนะฮะ เอาละฮะ เราจะไปทำงานก็ได้ละ ไปกันเถอะฮะ โอ้โห เห็นใช่ไหมครับว่าผมวิ่งลงบันไดมาเนี่ยยังไม่มีเสียงเลย เดินลงมาข้างล่าง จะพบกับประตูที่ทะลุออกสู่ด้านหลังบ้าน จะเห็นว่ามี magnetic sensor เอาไว้กันขโมยเวลาเราไม่อยู่บ้าน มีคนเปิดปิดประตูก็จะส่งสัญญาณร้อง ซึ่ง magnetic sensor เนี่ยจะมีทั้งประตูและหน้าต่างทั้งส่วนบริเวณชั้นหนึ่งเลยนะครับ เป็นบ้านแบบโมตันจะมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตร บนที่ดิน สิบแปดจุดเจ็ด ตารางวาเท่ากับบ้านแบบแรกเลย แต่สิ่งที่แตกต่างคือชั้น สอง ของเราจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนเป็น master bedroom และก็มีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้อง passion room นั่นเอง ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้สำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งเดินขึ้นชั้น สอง ไม่ไหว แต่ถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่น ห้องทำงานก็ทำได้แล้วแต่เจ้าของบ้าน สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยก็คือตรงนี้เนี่ยก็จะมีบริเวณปลั๊กที่มาให้เยอะมากเลย แล้วก็จะมีเป็นพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อกับสายเคเบิลดูทีวีได้ แล้วก็จะมีหน้าต่างเพดานสูงตามมาตรฐานของบริทาเนียเลยทำให้โล่งโปร่งสบายครับ และนี่คือโครงการบริทาเนีย สายไหมคูคตสเตชันที่ผมโจอี้ได้พามาดูในวันนี้นะครับ จะมีบ้านทั้งหมด สอง แบบด้วยกัน เป็นพรีเมียมทาวน์โฮมแบบโมตันแล้วก็แบบเบอร์วิกนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่จะถูกอกถูกใจ เพราะว่านอกจากบ้านจะสวยราคาดีแล้วทำเลที่นี่ก็ถือว่าดีมากเพราะว่าอยู่บนถนนสายไหมและใกล้กับสถานีคูคตสเตชันหรือว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียว ซึ่งสามารถมุ่งตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองอย่างสยามได้ในเวลาไม่กี่นาที เอาละจะมาพูดถึงราคากันบ้านที่พามาดูในโครงการวันนี้เนี่ยราคาเริ่มต้น สาม มจุดสี่เก้า ล้านบาท ถ้ายังไม่พอเพียงเท่านี้ ทางโครงการนะครับจะฟรีค่าโอน ฟรีแอร์ให้กับทุกหลัง และที่พิเศษไปมากกว่านี้ก็คือฟรีค่าส่วนกลางยาวนานถึง สอง ปีเต็ม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ชมโครงการวันนี้แล้วบอกว่าอยากที่จะมีบ้านที่หลังใหญ่มากกว่าพรีเมียมทาวน์โฮมทางโครงการเขาก็มีบ้านแฝดหรือว่าสามารถเข้ามาพูดคุยรายละเอียดกับเซลล์ทางโครงการและมาดูบ้านตัวอย่างแบบจริง ๆ ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมโจอี้ได้พามาดูโครงการบริทาเนีย สายไหมคูคตสเตชันครั้งหน้ารายการของเราจะพาไปดูโครงการไหน ติดตามให้ดีห้ามพลาดสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ